โอ้ย ขวนไฟบัดนี้สับหน่อไม้มาแล้วบัดนี้ก็สิปอกพี่น้องโอ้ยงามมีแต่อันงามๆค่ะบัดนี้ โอ้ยจะสิปอกอันไหนก่อนเลยเบิ่ง อันนี้ก่อนละ เนาะปอกเปลือกหน่อไม้ก่อน เฮ็ดจังไดกินดีสิแซ่บพี่น้อง ว่าสิ ปอกสับปอกแล้ววันนี้สิต้มเส้มหั่นเป็นชิ้นๆ อันนั้นมันเผาแล้วสิเฮ็ดอันอิหยังล่ะเฮ็ดหน่อไม้เสียนเลยพี่น้อง อัน มันเย็นแล้วเราปอกเปลือกแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ เอาใส่ถุงแล้วก็ไปนึ่ง เอาใส่ถุงมัดดีๆใส่ถุงชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งสุกแล้วก็เก็บไว้กินโดนๆจังบ่เสีย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่ขวดไว้กินโดนๆสะออนงามหลายพี่น้อง โอ้ยขวนบัดเนี่ย พี่น้องมีเมนูหยังแปลกๆแนะนำแน่จ้า เมนูอะไรเอ่ย อู้ แม่พี่น้องวิธีสาธิต เดี๋ยวนี่ก็เอา มีดอันนี้หน่อย มีดอันนี้ก็เขาดีด้วยนะ นี่ ปอกโอ้สวยงาม เอาใส่โอ้ ใส่นี่ไว้ก่อน โอ้อันนี้ก็งามแต่ สับ ได้ขึ้นดีดีช่วงนี้หน้าฝนเนาะจ้าเนาะหน้าฝนหน่อไม้สิขึ้นดี เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้10 20กว่าขวดแล้ว เฮ็ดหน่อไม้ส้มถ้าใส่ บุงใส่ตาให้ลูกหลานเวลาบุญข้าวสากไงพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะ จะน้อยข้าวเขียวเนี่ยก็สิเป็นบุญข้าวสากส่งข้าวปู่ส่งข้าวยาเฮาก็เอา นี่ละเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ล่ะพี่น้องหน่อไม้ส้มแน่ข้าวต้มข้าว นมใส่ตาให้ลูกให้หลานตามประเพณีบ้านเฮาเนาะ นี่หน่อไม้ก็ดีกันละโอ้งามแต่ละนี่เนาะ โอ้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  พอไปแล้วนี่ อ่ะ กินจักหน่อยซะเอา โอ้โอ้ นี่สิพอแล้วตึงนี่ โอ้ยควันไฟกับฟอง เอานี่ซะ เผานี่บัดนี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งอ่ะ เฮ็ดไปตามขั้นตอน ได้มาหลายก็เฮ็ดยากเสียเด้ เนาะ สิล่ะพี่น้องของเขาบ่ได้ซื้อ ของ เจ้าของ ต้มเส้มแน่เฮ็ดหน่อไม้ส้มแน่เฮ็ดหน่อไม้เสียนหน่อไม้ วันนี้ต้มเส้มพี่น้องวันนี้อันนึงก็ ฝานบางๆเขาก็ไปแกงพี่น้องแกงสดๆแกงเปื้อก็แซ่บเด้ แกงสดๆแกงเปื้อใส่เห็ดแน่ใส่ ฟักทองใส่อหย่างหลายๆอย่างโอ้ก็แซ่บเลยล่ะเฮ็ดได้หลายเมนูแล้วแต่คนมาบางคนก็ต้ม หั่นตอนใหญ่ๆนี่เอาไปต้มจืดใส่กระดูกหมูก็แซ่บเด้พี่น้อง ได้หลายเมนูแล้วแต่ผู้ชอบเนาะจ้ะเนาะ นี่ว่าสิต้มเสริม คันเฮาสิต้มเสริมพี่น้องฝาน ดีๆมันก็ซับนี่ชึบปอกปอกปอก ต้ม ได้หลายเมนูงามเนาะนอนในน้ำ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง เอาไปแกงเด้อ กำลังขึ้นกะหลายหลายอยู่กอพี่น้อง มื้อนี้ ยากน้ำหน่อไม้เบิดมื้อละ สับมาแล้วก็ต้องมาคั่วมาเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องของเฮามีอยู่แล้ว ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ขายเพิ่นได้เนี่ยพี่น้องเพิ่น คันเฮาเอาไปขายจังซี่ นอจังซี่พี่น้องนอละ20 บาทเพิ่นได้นี่เพิ่นขาย แต่ว่าสำหรับของบัวหลวงบ่ได้ขายดอกพี่น้อง คันหลายอีหลี บัวหลวงก็เอาไปให้พี่ให้น้องกินน้ำผู้ละคนก็เอาไปแกงผู้ละนอสองนอไป ถ้าคันมื้อใดบ่ได้เอาไปให้พี่ให้น้องบัวหลวงก็สิปอกเฮ็ดอันนี้ไว้ เอ้าอันนี้คือแปลกเลย <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาพี่น้องหรือว่ามาเอาอยู่นะบัวหลวงก็ได้เด้อ ฟรีฟรีฟรีพี่น้อง ยินดีแบ่งปันนะคะบ่ขายดอกพี่น้อง แบ่งกันไปอยู่ไปกิน ผู้มีกับแบ่งผู้บ่มีเนาะถ้าจะเพิ่นเฮาเอาให้เพิ่นยามเพิ่นมีแนวหนึ่งเพิ่นก็สิเอามา แจกเฮาคือกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นฮูกี สวยงามพระรามเก้าพี่เขียน
โอ้
เฮ็ดหยังมาเอานี่ไปเก็บให้ด้วยเนี่ย
โอ้ฉันได้ฮอดบทอยู่
โอ้ยฮ้อน มาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่าเฮ้ยเฮ็ดน้ำแน่ซั่นเด้
เดี๋ยว ฉันได้ฮอดบทอยู่
มอง
ถึงบทให้ลงแสดงแล้วติ
ไป ควนไฟฮอดบดแล้ว
เดี๋ยวเอาสั้น
พริกไข่ยาบาดก้อนนั่นน่ะพริกแม่
โอ้ยก็บ่บอกกันมันทันได้ฮอดบท
เอาพริกเดี๋ยวก่อนสิไปเอาหม้อเอาซ้ำนี่ล่ะไป